สวัสดีค่ะมาพบกับคลิปป้านาถอีกนะคะ มีคนส่งเหรียญมาขายให้ป้านาถอีกนะคะป้านาถก็จะมารีวิวเหรียญที่FC ส่งมาขายให้ป้านาถนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เหรียญเอาออกจากถุงเนาะเพราะถุงเขาสะท้อนตาสะท้อนแล้วมองไม่เห็นตอนแรกป้านาถว่าจะไม่เอาออกไม่เอาออกเขามองไม่เห็นนะคะ ก็จะมีเหรียญนี่เลยนะคะเหรียญยอดฮิตยอดนิยมเหรียญที่เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมอยู่นะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนนี่แหละค่ะสายเป็นหน้าคือสายหมุนเวียนอย่างนี้เลยนะคะ เริ่มจากเหรียญเล็กก่อนเนาะ ค่ะเหรียญเล็กสุดเลยมาดูกันว่าเหรียญอะไรป้านาถได้เหรียญอะไรมาเนี่ยค่ะนะคะ ทักมาได้เลยใครมีเหรียญแบบนี้นะคะ ตามที่ป้านาถรับซื้อต้องการจะขายทักป้านาถมาได้เลยนะคะป้านาถยินดียินดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เนี่ยค่ะไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะป้านาถขอบคุณจริงๆค่ะ มาดูกันค่ะว่าเหรียญอะไร เหรียญเล็กสุดก็คือเหรียญ1 บาท1 บาทหมุนเวียนเป็นเหรียญ1 บาทปัจจุบันนะคะเนี่ยค่ะ1 บาทที่สตังค์ทอนปัจจุบันเป็นเหรียญ1 บาท ดูพศจริงๆนะคะ ที่ป้านาถบอกดูแค่พศ 2549ค่ะ ดูเฉพาะพศเท่านั้นเองนะคะ2549เหรียญนี้นะคะช่อฟ้ายาวค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ500 บาท เหรียญ1 บาทปี2529ช่อฟ้ายาวเหรียญละ500 บาทนะคะเหรียญนี้ค่ะเหรียญเล็กๆนะคะ รับตังทอนมาพลิกดูก่อนนะคะก่อนใช้ไปค่ะดูพศก่อน2529นี้นะคะรับซื้อเหรียญละ500 บาทเขาจะมีมา3 เหรียญโอ้ย4 เหรียญค่ะ4 เหรียญนะคะอันนี้ช่อฟ้าสั้นนะคะ เหรียญ1 บาทปี2529ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้าสั้นรับอยู่ที่150 บาทเห็นไหมคะเหรียญ1 บาทถ้าท่านใช้ไปท่านก็ใช้ได้1 บาทใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ดูเนาะก็ได้ใช้1 บาทแต่ถ้าพอดูปุ๊บเห็นไหมคะจาก1 บาทได้เป็น150ทันทีนะคะเหรียญนี้150 บาทวางไว้ก่อน150 บาทเหรียญนี้ล่ะเหรียญนี้ก็ช่อฟ้าสั้นเช่นกันค่ะช่อฟ้าสั้น รับซื้อ150 บาท2 เหรียญได้ไปแล้ว300 บาทเห็นไหมคะ300 บาทเหรียญนี้ช่อฟ้ายาวค่ะทุกคน ช่อฟ้ายาวได้500 บาทนะคะเหรียญนี้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ500 บาทช่อฟ้ายาวเมื่อกี้ไปเท่าไหร่300ใช่ไหมคะ300บวกอีก500เป็น300บวก500เป็น800แล้วนะคะ3 บาทขายได้800แล้วนะคะทุกคนมาดูเหรียญนี้อีก เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาท29เช่นกันเอาช่อฟ้าสั้นเนี่ยค่ะช่อฟ้าสั้นเขามีเยอะเห็นไหมคะเขาหาได้เจอเยอะเขาก็มีมา3 เหรียญเหรียญ1 บาท229 2529 ช่อฟ้าสั้นมีมา3เหรียญ450 บาทค่ะเหรียญละ150เนาะ450ช่อฟ้ายาว1เหรียญ500 บาท450 100 950 บาทค่ะทุกคน4 บาทนะคะเนี่ยค่ะเหรียญบาทนะคะเหรียญบาท4เหรียญค่ะคือ4 บาทหน้าเหรียญนะคะขายได้950 บาทเห็นไหม ดูนะคะดูพศนะคะทุกคนอย่าปล่อยผ่านไปนะคะดูพศไม่ปะนั้นไม่ได้ดูตำหนิรูปพรรณอะไรที่เหรียญต้องดูตำหนิตรงโน้นตรงนี้ให้หายากอะไรไม่ใช่เลยนะคะดูพศอย่างเดียวเลยของป้านาถนะคะ1 บาทไปแล้ว2529ช่อฟ้าสั้น150 บาทช่อฟ้ายาว500 บาทต่อเหรียญ ช่องทางการติดต่อป้านาถนะง่ายมากเลยนะคะทุกคน ป้านาถจะให้แอปบ้านเขียว แล้วก็เพิ่มเพื่อนมาในบ้านเขียวถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดู นะคะตกลงราคากันได้นะคะของถึงโอนตังทันที ไม่ต้องดูตำหนิอะไรไม่ต้องโอนเงินให้ป้านาถนะ คนขายรอรับเงินอย่างเดียวเลยห้ามโอนเงินทุกกรณีห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อค่ะ ถ้าใครบอกว่ารับซื้อแล้วก็ประเมินราคาให้สูงๆแล้วบอกให้โอนเงินไม่เป็นความจริงนะคะอย่าไปเชื่อนะคะคนขายต้องได้เงินนะคะคนขายจะมาเสียเงินไม่ใช่แล้วนะคะเป็นไปไม่ได้ค่ะมาดูต่อค่ะ ดูอันนี้ เหรียญ5 บาทพศ2546เนี่ยค่ะ5 บาทพศ2546ป้านาถรับซื้อเหรียญละ300 บาทเห็นไหมคะดูเพียงพศจริงๆค่ะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้น2546ราคารับซื้อเหรียญละ300 บาท เนี่ยได้ไปแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่นะ950 950บวก300เป็น 1,250 ละ หน้าเหรียญยังไม่ถึง10 บาทเลยค่ะทุกคนเนี่ยรวมทั้งหมดยังไม่ได้ถึง10 บาทเลยนะคะขายได้เท่าไหร่อ่ะพันกว่าแล้ว นะคะมาดูต่ออีกเหรียญ46อีกเช่นกัน5 บาทปี2546ค่ะที่รับซื้อเหรียญละ300ทั้งหมดมา4เหรียญ46ทั้งหมดไหมใช่ อุ้ยเหรียญสวยจังเลยค่ะเหรียญสวยเหรียญสวย46มา4เหรียญ4เหรียญเหรียญละ300 300 4 32 1,200 46 1,200 4เหรียญ1 บาท950 2,150 บาทแล้วนะคะ 2,150 บาท หน้าเหรียญ1 2หน้าเหรียญ24 บาท หน้าเหรียญ24 บาทขายได้แล้วนะคะ 2,000 กว่าละมาดูเหรียญอื่นอีกเหรียญนี้รับซื้อ120 บาทค่ะ เหรียญรัชดานะคะเหรียญครองราช25 ปีรัชดารับซื้อเหรียญละ120 บาท โอ้2541 2541รับซื้อเหรียญละ60 ถึง 80 บาทถ้าสภาพนี้ให้80 บาทค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อนะ41 31ก่อน31 41 42 43 34นะคะเหรียญหลักๆที่รับซื้อเนี่ยค่ะ41 41เหรียญละ60 ถึง 80 บาทแต่สภาพแบบนี้ให้80ถ้าสภาพแบบมีบิ่นมีอะไรบ้างนะคะจะให้60เนี่ยค่ะ แล้วก็เหรียญครุฑอีกหนึ่งเหรียญครุฑ10 บาท2สีครุฑนะคะรับซื้อนะคะเหรียญละ80 บาท ป้านาถรับซื้อเหรียญในราคาที่ขายต่อได้นะคะราคาตามท้องตลาดตลาดเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ป้านาถก็จะ รับซื้อในต่ำกว่าราคาที่ขายกันนิดนึงเพื่อที่จะเว้นช่องว่างให้เป็นกำไรต้องเข้าใจเนาะป้านาถซื้อมาเพื่อขายต่อ รับซื้อเพื่อที่จะขายต่อค่ะจะซื้อที่ขายได้ที่ขายต่อได้ในราคาที่ไปต่อได้ค่ะอะไรที่ขายต่อไม่ได้ป้านาถก็จะไม่รับซื้อนะคะเข้าใจเนาะการค้าการขายเนาะจะประมาณนี้ค่ะแต่ป้านาถรับซื้อจริงการันตีได้ว่ารับซื้อจริงได้เงินจริงนะคะใครเอามาขายป้านาถไม่ผิดหวังนะคะทุกคน ค่ะมาขายได้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะรับซื้อจริงค่ะ ร้านป้านาถอยู่ตลาดไทนะคะคลองถมนะคะเน้นย้ำคลองถมไม่ใช่ตลาดขายผักผลไม้นะคลองถมจะมีวันอังคารและวันพฤหัสบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะมาเจอป้านาถได้นะคะอังคารและพฤหัส คลองถมค่ะ